ปาปิ้ว มือนี่ ไปได้มา
ไอ้ไอ้จุด ไอ้ตุ้ม มากจัง
ไอ้นุกไอ้นุกนี่หลุมเลยอ่ะ
ฮะ
นี่หลุมเลย
ไม่จำไม่ได้เลย เลยหมาไม่เอานะ
ไอ้ด้ามาแล้วมา
ตาไปดูนี่ เอาลูกก็ ถ่ายรูปคนนั้นไม่ได้ดิ
อันนี้ได้ทุกหรือไม่
เอา
เอามาเอามานี่ เอามา
แกไม่ถึงเลิกดีเลย
มา
ไอ้หน้าแดงเล็กไม่
มา
แกมันแกมันจะรู้
เอ๊ะยังว่าอยากที่มันจากแบงแบงพันหน่อยตัวนั่นต้องแบงพันห้าอยากที่ต้องการอย่างนี้เลย เอามา มามา
โอ้ยโอ้ย
เอามาข้างหน้า โอ้ยขาน้องมายกขาน้อง
เอาหนู
แม่เลย
น้อง
คนนั่นเกนี่คนนั่น
ยังพุ่งคนนั้นไปวง
นั่นเกไม่ตะมนนั่นนี่
แล้วกูตู้อะไรไปได้
ดียาดียา
รูดแม่หลุดพุ่งกับผม
เดี๋ยวจะต้องไปกองไอ้ก้อนนะเดี๋ยวนะนี่ นายนี่รับเลยนี่ตายคนจะมานี่ นี่
ตายเตียนนั้น
หยุดแต่หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวไว้ นั่นแหละไม่ที่นึกความพันอยู่ นะลูกความพันเล็กไม่ตายความพัน
เอามาดามามามาพี่ชอบแกเองไอ้คนก็ไม่แก
นายอ่ะ
ตายเทียนนั้น
ไอ้เทียน เจ็บโย
เออมูดำมันกูแล้ว
โอ้ยแน่นอน
ร้อยเลยยี่
เอาตรงไหนละน้อง
เลย โอ้พี่ร้อยแล้ว
หมดได้เลยลูก
คุณ เก้ามุกกันไปดีจุดที่ไปกัน
ตายตายเลยจะไปออก
คุณเก้ามุกกัน
แกไม่อ
ไม่ออกชักออกติดตกถ้าไม่ออก
ดูก็ได้มาอยู่
ทำไรล่ะ
ดูก็ได้
มาด้วย ติดกองผีปักแล้ว โอ้บักไม่อ่ะ
เออว่าลง
บักต้องหายก็เลย ดาวไงมันติดแบบนั้นนะเดี๋ยวนี้ ไอ้ฟันไอ้ฟันหมาคิดนะ
โอ้ยไอ้ลูกโต
แม่ไม่ออกคือมันจะเดี๋ยวใกล้ชิดในรถมันตาย
เลยลูกโต
ไอ้ลูกโตมันปิดร่องไม่ได้มาเปล่าเลย
รวมก็ไม่
ไม่
รองไม่ได้นะ
หน่ายายกูได้คิดเอา
เออ
หน่ายายกูได้คิดเอา ไม่เอาไม่เย็นน้ำได้
เล่มาจากบ้านเป็น เนี่ย
เออหนูไม่ต้อง
ไอ้สวยๆนะไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ลงไอ้นี่ต้องลงร้อนนี่ลงโครงนะ อันนี้ลงโครง อันนี้ไอ้เด็ก
ต้องเรียนด้วยกัน
ดูอย่างนี้เหรอ ไปลาไปด้วย
เอาแจ็คพอต
กระพุงเหมือนกับ
ไม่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 เปรตแจ็คเปรต
นี่นี่กระพุง
ไม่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  เออ
อ๋อตรงตั้งบันทัน ถูกตรงเร็ว
โป้โป้
โป้อู้ทางนี้จ้ะ ขอหมดอู้ ของหางเลย อย่ามั่มใจถูอย่ามั่มใจถูด้วยไม่ถู แล้วแต่ตาย
กลางน้นอย่างใบกันกลางน้นอย่างใบกันกลางล่างกลางล่างกลางล่างกันมาอันมา อันมาอันมาอันมากลางล่างมีเลยใบกัน
เอ้ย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 
อย่าได้อย่าได้อย่าได้ลงมาอย่าได้ แมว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 วัดรวยเลยพ่อเลยเด็ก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 
โอ้ย เอามาจ้ะ
เด็ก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 
เออปั้นกันบ้านมั้งตา
เอากำลังอย่างเลยกำลังอย่างเลย
เฮ้ยลูกเราตายนะเราตายหนูมือ
อืมอืมกำลังอย่างเลยกำลังอย่างเลย
ข้างหลังแบงใหญ่กว่านะ จีโยนนะมาเดียว
อย่างไรนี้ไปก่อน
ไม่ลอย
เอานับนับนับ เอาหนึ่ง สองสามเอาโยน ไม่ต้องเล่ไม่ต้องเล่รถ ไม่ต้องเล่รถไม่ต้องเล่เออ เออนั่นแหละ
ไม่เอาไม่เอาอันอันเด่นที่มาเอาจากกันนะ
อืม
เอาเอา มามา มาไปให้ เอาไปก็เย็ด ไปได้แล้วนี่
บรรยากาศชิงเปรตเดือนสิบที่วัดสากเหล็กอำเภอพรหมคีรีจังหวัด Nakhon si thammarat ครับ หลังจากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ ญาติพี่น้องแล้วก็เอาส่วนบุญส่วนกุศลนั้นมา ให้กับ เปตาชนทั้งหลาย
แล้วเปรตแดงหน้าเปรตนี่ ต้นไม้นัวอยู่ในเมืองโม่ขึ้นมาแล้ว
ไป
มาใต้ลูกแล้ว
ได้
ล่วงได้แล้วครับ
โอ้ตับยกก้อน ได้ห้าซาดหัวบ่ไปห้าก็ได้จริง ภาพลื้อไปแบบนี้แหละเฮียบดี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็ตา ตากินตาไปเย็นจับได้ไหมอ่ะ น้องกูวันนี้กู
กินน้ำจีนแล้วครับมาเดี๋ยว
แบ่งเดี๋ยวไม่เสร็จนะคนนาที
ไปป่านนี้
ได้กินเหรอคะ
ไม่กินเอาแต่กินน้ำจีนแล้วมัน เออเอาเห็นเต็มเลยกว่าคน เมืองไกล
ว่าคนต่างแดน
อืม
นี่นี่นี่
ไม่กินเหรอ
ทำไมไม่กิน
อืม
เหมือนฟ้าเลย
หลังจาก ร่วมทำบุญกันแล้วก็มารับประทานอาหารกันนะครับ หนึ่งพี่น้อง
โล เอาเลยครับสงบกายสงบวาจาครับสงบใจของว่าพร้อมๆกัน หันธรรมยังพุทธตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องสมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ครบถ้วนดีแล้ว หิเม หิสักกาเร หิตังภะคะวันตังอาภิภูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวาด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว หิเม หิสักกาเร หิตังสังฆังอาภิภูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา จึงหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนาสนะปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนาสนะปัญจศีลานิยาจามะ เขียนชื่อบางชักคุณแล้วแล้วในวันนี้ครับขอให้ฐานทั้งหลายเหล่านี้ครับจงมารับเอากุศลและผลบุญครับ พรหมาจะโลกาธิปติสหัมปติกันอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทัสสตาปรชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรม อาพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมโยตาธรรมาทุกขายเวทนายสัม ตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรม อุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยา มาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากตวิจาราธรรมาอวิตกาวิจารมัตตาธรรมาอวิตกาวิจาราธรรมาเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเต
ทางที่บริสุทธิ์ บูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระภิกษุสงฆ์ ด้วยจิตใจจำนง ต่อองค์พระศรีอาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วของมาร ขอให้พบอริยะพระศรีอาน พุทธกาลบางนาโนนเทิง สุทินัง วะตเมธานัง อาสวะขยาวัง นิพพานะปัจจโยโหโต อะนาคเตกาเล พันเตคาแต่พระภิกษุสงฆ์ ผู้เจริญ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยหมู่ญาติทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งกับปิยภัณฑ์ เพื่อใช้แทนปัจเจสี เป็นมูล รูปละหนึ่งซอง เป็นมูล ตามที่ปรากฏอยู่ในซองนี้แล้ว เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ดวงวิญญาณของ คุณมารดาบิดา ตลอดจน หมู่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ละโลกนี้ไปแล้วไปสู่ปรโลกอื่น หากดวงวิญญาณของ ท่านทั้งหลายที่ได้กล่าวมาแล้ว ได้ไปตกอยู่ณที่ทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากที่ทุกข์ หากดวงวิญญาณของ ท่านทั้งหลายที่ได้กล่าวมาแล้ว ได้ไปสู่ที่สุข ได้ไปสู่ที่สุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในสัมปายภพ เบื้องหน้าโน้นเทิน
ครับสำหรับที่นี้
สัมพุทธัสสะ
ขอเชิญเลยครับ
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายากุณุตาราอาจาริยุปการาจามาตาปิตาราชาตันตาปิยามามังสุริโย นาราติจาพรหมามาราชาอินทาจาโลกาปาลาจาเทวตายาโมมุตตามานุสาจามัจจันตาวิกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุ สรตานิเมสุขังจติวิทังเทโยอิปังปะเตทโวมาตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะอิปะหังสุลเพเทวะตารูปตาเปตนะเยสังสาเรหินาธรรมายาวานิพานันโตมะมังหัสสันตุสัพพทาเยวะยะตาจาโตภเวภเวอุตุตังสติปัญญาสันเลโกนะหินามาพันตุโนภาสังวาสุจันเตสุเมสุชานิวาโรนาโตสังฆนาโตปัจจโกนาโตปัจเจกพุทโธชนะโคนาโตตโรมหาเสโตตมานุภาเวนะนะโมตัสสะ
โล โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒา ยิโน จัตตารโอธร มาวัน ติอายุวันโน สุขัง ภาลังโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโต ตานะโพจาจักตาหุราราภลัญจะภิกขุปาสังอา โย ภาเวนัสสะโสทิ ภวันตุเต
ลงเอาเลยครับผมเองในฐานะพิธีกรกับตัวแทนพี่น้องทุกคนกับกล่าวคำลาพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีครับ ทานกล่าวเป็นภาษาบาลีจบรับพร้อมกันว่าสาธุภันเตครับ หันดธานิมะยังพันเตอาปุจฉามะภาหุกิจจามะยังภาหุกรณียา
ยะสัทธาวิตุเมกลังปัญญา
สาธุพันเต เอาละครับหันนะมันยังครับ